ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวประจำตัวและดาวการเงินกุมกันอยู่ในภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่ มีดาวการงานเล็ง แถมดาวการงานก็อยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ ดาวพฤหัสก็ทับลัคนาอีก เพียงแต่ดาวการงานเจอดาวคู่ศัตรูเยอะไปหน่อย อย่างไรก็ตาม มีดีมากกว่าเสีย การงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แม้มีอุปสรรคมาก แต่ก็มีไอเดียดีๆในการแก้ไขปัญหา โชคลาภก็มีอยู่เนืองๆด้วย ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน เพื่อนร่วมงานและลูกน้องก็ให้ความช่วยเหลือดี เงินเยอะแต่ไม่มีเวลาใช้เงินค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดว่าต้องการทราบดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทาง ไลน์ ค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ
เรามาเริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าเมษ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวประจำตัวและดาวการเงินกุมกันอยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งเป็นภพเรือนปุตตะ เป็นภพเรือนแห่งการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆค่ะ เล็งไปที่ดาวการงาน ดาวการงานของคุณคือดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีกุมภพเรือนนี้เป็นภพเรือนลาภะ ภพเรือนแห่งความสำเร็จ แถมเป็นภพเรือนของราศีกุม ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ของดาวการงานของคุณ เรียกว่าพอมาเจอกันเนี่ยมันเป็นดาวคู่โชคเทวฤทธิ์นะคะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานอย่างสูงเลย เพียงแต่ว่าดาวการงานอยู่ตรงนี้เมื่อมันเล็งกันกับดาวพระอังคารและก็ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวคู่ศัตรูกัน แปลว่าอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานก็มีไม่น้อยนะ ดาวอังคารกับดาวพระเสาร์เจอกันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่วิบาก ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ ต้องระมัดระวังการทำงานที่ผิดพลาด ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เจอกันก็เป็นคู่เสี้ยนศัตรู ทำให้การงานเนี่ยมีเสี้ยนศัตรู อาจจะมีคู่แข่งทางการค้า หรือว่าคู่แข่งในองค์กรที่ทำให้การงานมันยากลำบาก ทำให้คุณจะต้องเจออุปสรรคปัญหา แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นคู่แข่งที่อยู่นอกองค์กร หรือว่าเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเนื้องาน เพราะดูจากคนรอบข้างที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย เพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องเนี่ยค่อนข้างจะมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะคะ ดังนั้นถ้าจะมีคู่แข่งอะไรเอ่ยเนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งนอกองค์กรมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยเราก็แข่งขันกันไป พยายามทำสินค้าและบริการที่ดีที่สุดเพื่อนำไปแข่งขันกับคู่แข่ง ตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะยากลำบากอะไร เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนแห่งการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อยู่แล้ว คุณก็จะมีไอเดียใหม่ๆในการที่จะคิดอ่านว่าจะทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาสินค้าและบริการของคุณให้ดีขึ้นได้ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าศักยภาพค่อนข้างสูงทีเดียว แถมยังมีดาวพฤหัสนะคะที่ทับลัคนา ดาวพฤหัสนี่ก็เป็นดาวนักปราชญ์เป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่ เมื่อมาทับลัคนาก็ทำให้คุณมีศักยภาพสูงมากเลยมีวิสัยทัศน์ดีมาก วางแผนการงานได้ดี คิดอ่านอะไรจะคิดได้สำเร็จ มักจะมีแผนการงานที่ฉลาดปราดเปรื่อง ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวแห่งเงา ท่านเป็นดาวแห่งความจุกจิกรำคาญใจ แห่งอุปสรรคปัญหาจุกจิกจุกจิกก็จริง แต่ท่านก็มาจากภพเรือนลาภะ ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งความสำเร็จ และก็ยังเป็นภพเรือนแห่งโชคลาภด้วย ดังนั้นเมื่อโชคลาภและความสำเร็จมาทับลัคนา คุณจึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภและความสำเร็จมาครอบครองค่ะ ไม่ว่าจะทำงานการอะไร ส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่ได้ท้อถอยไปซะก่อนนะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ในช่วงเดือนนี้ แล้วแถมยังมีโชคลาภอยู่เนืองๆด้วย ใครก็ตามที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นคนเป็นดวงมีโชคลาภ เพราะว่าถูกหวยรวยเบอร์อยู่บ่อยๆ เดือนนี้ก็มีโอกาสเด่นๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นดวงของคนที่มีโชคลาภโดดเด่น คุณสามารถดูตัวเองได้เลย ลองดูจากอดีตที่ผ่านมาว่าเราถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆไหม ถ้าไม่บ่อยซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ถูกเนี่ยโอกาสในเรื่องของโชคลาภก็จะมีน้อยมากๆนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นว่าเราจะถูกรางวัลใหญ่ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของการได้ gift voucher หรือว่ามีคนมาพาไปกินฟรี ลูกค้าพาไปเลี้ยงฟรี อะไรแบบนี้เป็นต้น อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆก็เป็นไปได้ค่ะ ทางด้านภพการเงินมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการเดินทางและการต่างประเทศจะโดดเด่นมากนะคะ ใครก็ตามที่หมั่นเดินทางบ่อยๆเนี่ยจะยิ่งกระตุ้นดวง ให้คุณสามารถต่อยอดสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะค่ะคือถึงแม้ว่าดาวการงานดาวตัวตนและดาวการเงินเนี่ยมันจะเจอดาวคู่ศัตรูกันไปมานะคะ แต่ว่าคุณยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ที่เกิดจากการไม่ย่อท้อของตัวของคุณเองสำหรับคนรอบข้างอย่างที่บอกไปนะคะ ผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายเนี่ยเมตตาเอ็นดูคุณดี หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยคุณก็มีลูกค้า ลูกค้าก็ยังสนับสนุนคุณดี ด้านเพื่อนร่วมงานมีความกลมเกลียวกันดี ดาวเพื่อนร่วมงานมีมาตรฐานที่ดีด้วย เป็นเกษตร แล้วก็ยังเป็นมหาจักร แล้วก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยสนับสนุนคุณดี มีความสมัครสมานสามัคคี ช่วยเหลือคุณได้ดี ลูกน้องก็ดีถือว่าใช้ได้นะคะ ดาวลูกน้องก็อยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนเหมือนกันดังนั้นถือว่าคุณมีคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานเนื้องานของคุณน่ะมันเยอะไปหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆแก้กันไป ทางด้านการเงินดาวการเงินอยู่ในภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่หรือการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการสร้างเงินสร้างรายได้ จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ น่าที่จะมีเงินเข้ามาอย่างมั่นคงนะ มีเงินหนักแน่น เพียงแต่ว่าดาวการเงินเจอดาวคู่ศัตรู อาจจะ หนึ่ง เก็บเงินไม่อยู่ หรือ สอง ไม่มีเวลาใช้เงิน เพราะการงานเต็มไม้เต็มมือ ปัญหาการงานจะต้องแก้ไขอาจจะไม่ได้มีเวลาไปใช้เงินก็ได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานได้ไพ่สิบดาบเลย นั่นแปลว่าอิทธิพลของการที่ดาวการงานดาวการเงิน และดาวตัวตนเจอกันกับดาวคู่ศัตรูเนี่ยอาจจะแรงสักหน่อยนะ ถ้าดูจากดวงดาวเนี่ยมันยังมีดาวอื่นๆช่วยเยอะ แต่ถ้าดูจากไพ่เนี่ยถือว่าเหนื่อยแบบหืดขึ้นคอเหมือนกันสำหรับเดือนนี้ กับการที่จะได้ความสำเร็จมาครอบครองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสู้ ต้องฮึด จะต้องมีแรงกายแรงใจเยอะ อย่าไปท้อถอย แต่เชื่อว่าคุณไม่ท้อถอยหรอกเพราะดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีดังนั้นเนี่ยคุณจะสู้คุณจะมีพลังบวกในการแก้ไขปัญหา และไพ่ที่ตามมาก็เป็นไพ่ดีทั้งหมด ไพ่สรุปไพ่ตัวตนของคุณก็ยังเป็นไพ่ที่ดีเลย ดังนั้นถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานนะคะ ไพ่เสียใบเดียวไม่ได้แปลว่าชีวิตมันจะแย่เป็นดั่งสิบดาบล้มนอนไปอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ อันเนี้ยคือเป็นการอุปมาอุปไมยว่ามันหนักจริงๆ แต่ต้องดูไพ่ที่ตามมาด้วย ไพ่การเงินก็สวยได้ไพ่ราชาถือเหรียญเลย แปลว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จแม้จะเหนื่อย แต่ว่ามันมีรายรับที่เข้ามาอย่างอู้ฟู่ ถ้าคุณไม่กลัวเหนื่อยสักอย่างเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเดือนนี้คุณจะมีความชื่นอกชื่นใจกับการเงิน พอได้การเงินเป็นดั่งราชาถือเหรียญ แปลว่ามีความอู้ฟู่มาก คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด มีโอกาสที่จะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำในช่วงเดือนนี้ โชคลาภก็ถือว่าใช้ได้ แม้ว่าไพ่ราชินีถือถ้วยจะไม่ใช่ไพ่ที่อู้ฟู่มากนักในเรื่องของการเงิน แต่ก็เป็นไพ่ของการกินดีอยู่ดี ไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการกินอยู่ด้วยนะ ดังนั้นโชคลาภของคุณอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของการถูกรางวัลใหญ่เป็นเงินล้าน แต่อาจจะมาในรูปแบบของข้าวของก็ได้ อย่างเช่นคุณอาจจะมีคนพาไปกินฟรี หรือมีคนอาจจะซื้อข้าวของอะไรมาให้ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ใช้เกี่ยวกับบ้าน แต่งบ้านหรือแต่งรถนะ ตรงนี้ก็ดีทั้งสิ้น ก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภที่ทำให้คุณมีความสุขใจอยู่เนืองๆ ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่เดอะสตาร์ นี่คือไพ่ของคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะมีกินมีใช้แบบพอเพียง อันที่จริงแล้วไพ่การเงินของคุณน่ะได้ไพ่อู้ฟู่ คุณควรจะมีกินมีใช้ดั่งราชา แต่คุณกลับมีกินมีใช้แบบพอเพียง นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาใช้เงิน หรือคุณอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ มันอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียไป ส่วนใหญ่ถ้าเสียเงินในช่วงนี้จะเสียไปในเรื่องของภาษีสังคม เพราะว่าสังคมรอบข้างของคุณเนี่ยเห็นคุณ popular มากเลย อยากจะชวนคุณไปงานนั้นงานโน้นงานนี้ เพื่อนเอ่ยทั้งเพื่อนในที่ทำงาน ทั้งเพื่อนนอกในที่ทำงานเอ่ยเนี่ยก็อยากที่จะชวนคุณไปออกงานสังสรรค์มันก็ต้องใช้เงินทั้งสิ้น ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ต้องออกไปไหนมากนัก ไปแค่เฉพาะบางงานเท่านั้น ตรงนี้มันก็จะทำให้คุณเก็บเงินได้นะคะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ